มันสูบมานานนะครับ มันติดไปแล้ว มันเลิกยากมากๆเลยนะครับในช่วงแรก ผมไม่ค่อยได้หอมลูกเลย เข้าใกล้ลูกแต่ก็ลูกปฏิเสธ หรือแม้กระทั่งภรรยาของผมเองด้วยกลิ่นบุหรี่เขาก็รู้สึกไม่โอเค ตอนนี้ผมก็มีอายุที่มากขึ้น ผมก็อยากที่จะเลิกบุหรี่ เพราะว่าพวกเขาและก็ตัวของผมเองด้วยครับ มันเลิกยากมากๆเลยนะครับในช่วงแรก พยายามหาข้อมูล แล้วผมก็ไปเจอในเว็บ Quit for Better Life มันก็สอนวิธีการมากมายนะครับ แนะนำก็ไปที่ร้านขายยา แล้วผมไปเจอนะครับนิโคตินทดแทนไม่ว่าจะเป็นหมากฝรั่งแผ่นแปะ แต่สิ่งที่ตอบโจทย์ผมได้มากที่สุดคือสเปรย์พอลดอาการอยากของผมได้อย่างรวดเร็วครับ มันก็พกพาสะดวกมากเลย อยู่ในรถนะครับก็ใช้ได้ที่บ้านก็ใช้ได้ ยิ่งเราเลิกได้เนี่ยเวลาที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กันในครอบครัวครับมันก็มีมากขึ้นกว่าเดิม ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญผมจะไม่วิตกกังวลในเรื่องของควันบุหรี่ที่จะไปทำร้ายเขาสำหรับคนที่เป็นพ่อนะครับเหมือนผมแล้วอยากเลิกบุหรี่ขอให้คุณมีความตั้งใจ และมีตัวช่วยที่ดีอย่างนิโคตินทดแทนคุณก็สามารถทำได้ครับ ยิ่งเลิกยิ่งดี Do something incredible.
Quit for better life.